สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ขอส่งต่อโพสต์ดีๆบทกลอนดีๆของคุณแม่อุไรได้เล่าเรื่องราวความน่ารักความอดทนระหว่างน้องโบที่มีต่อน้องไรอันมีอยู่คืนหนึ่งนะครับน้องไรอันพูดถึงน้องโบน้องโบถึงกับร้องไห้เพราะความตื้นตันใจเป็นอีกหนึ่งพี่น้องที่น่ารักมากๆเลยนะครับผมขออนุญาตคุณแม่อุไรนำบทกลอนเพราะๆซึ้งๆมาส่งต่อให้กับทุกๆท่านได้รับทราบอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับคุณแม่อุไรเขียนไว้ดังนี้สำคัญเสมอถึงจะยืนอยู่จุดไหนไม่วางเฉยคนคุ้นเคยเพื่อนร่วมงานประสานฝันไม่มองข้ามในส่วนร่วมความสำคัญเคียงข้างกันอย่างที่รู้ผู้ดูแลเป็นทุกอย่างทั้งพี่น้องและพ้องเพื่อนแม้ลางเลือนทางแสนไกลไม่แยแส แกร่งดังชายได้ทั้งนั้นฉันไม่แคร์ร่วมกันแก้ให้ทุกงานผ่านด้วยดีได้เห็นถึงภาพติดตาหน้าคอนเสิร์ตตอนเริ่มเปิดจนถึงจบครบวิถีเห็นศิลปินต้องเห็นโบโชว์ทุกทีด้วยไมตรีกล่าวเอ็นดูผู้ร่วมงานทรงผ่านไมค์ด้วยวาจาน้ำตาไหลซาบซึ้งในใจผู้ฟังทั้งสถานด้วยดวงจิตคิดสิ่งดีมีศีลทานรู้ประมาณการไว้หน้าค่าของคนแฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตไรอัลไม่หมดหนี้ยุ้งข้าวเรคคอร์ด เอฟ ซี ภาคอีสาน สิบสามทับสามทับหกสิบเจ็ด รักทุกคนที่คุณรักและรักคุณและนี่ก็เป็นบทกลอนเพราะๆซึ้งๆที่คุณแม่อุไรได้แต่งให้กับน้องโบที่คอยดูแลน้องไรอัลแบบเต็มที่เต็มใจสุดๆต้องขอขอบคุณบทกลอนเพราะๆซึ้งๆจากคุณแม่อุไรหนูนินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตเรื่องราวข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตคุณแม่อุไรหนูนิน และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ